การก่อนสวัสดีค่ะลุง
อืม ครับ
โอ้
เคยเอ้ยถ้า
อันนี้
ถ้า เอากี่กรุนกี่ทาหนึ่งโบกี่ทา ถ้าเอากี่หนึ่งบัตรกี่ทา
อ๋อ
บัตรงับ
อืม
งับก็กี่โบสนะกี่ทากี่โบแค่นี้ว่า
โอ
ไม่
้
ลูกซ่านะ
จ้ะอันนี้คือลุงเล่าให้ฟังเนาะว่า
อาจารย์ปริศนา
พ่ออะไรนะ
พออาจารย์ปริศนาเขา
เสียแล้ว
เขาว่า เขาไม่สบายนะเขาก็บ่น พอหายผมจะบวชเขาว่านะอาจารย์เขาว่านะ
อ๋อ อ๋อสมพ่อไม่เห็นอาจารย์มาตั้งนานเนาะ
อืม
อาจารย์ปริศนาที่เคยมาให้แนวทางที่กระท่อมสูงเนาะ
อืม
แต่ก่อนมาให้ทุกงวดนะ
หายขาดตั้งแต่วันนั้นแหละพร้อมอาจารย์วิจิตรนะ
ตั้งแต่ จ้ะ เนาะ
หายไปเลยผมมา
โอ
สอง้วันสามวันเอง
พอมาทราบข่าวอีกทีก็พ่อสงสัยอาจจะดูแลพ่อเนาะ
อืม อืมดูแลพ่อเขา
โอ้เลยไม่ได้มาให้แนวทาง
พ่อก็ ประมาณไข้ เจ็ดวันก็ว่าไปเลยว่า
โอ้ พ่อเสียแล้วเนาะพ่อของอาจารย์ปริศนานะคะ
เสียแล้ว อืม
ที่เคยให้แนวทางเสียชีวิตแล้วโอ้สมพ่อไม่เห็นมา
อืม
พอมาอีกทีก็มาเมื่อไหร่คะลุง
สองสามวันมานี่แหละ
บอก
มาทางไอ้ไอ้ฝนตกนะ
อ๋อมาเมื่อวันฝนตก
ฝนตก ฝนตก เขามาตอนเช้าอย่างนี้
อืม
มาถึงเขานั่งนานถึงเที่ยงเขาจะไป
บอกมาอยู่นานหน่อยเนาะ
อืม
ให้แนวทางเหมือนเดิมไหมล่ะ
เริ่มแล้วนั่นก็เขียนไว้นะ
อ๋อให้ ให้เหมือนเดิมเนาะ
ครับ
โอ้ พูดยังไงบ้างคะคุณลุงที่มาเนี่ยนะได้ยังไงอะไรยังไงแกฝันไหมคะ อาจารย์ปริศนา
ไม่รู้นะเขาเขียนให้กันนี่ซื้อเอาเลยว่าอะไรเก้า เก้าเจ็ดสองหกเจ็ดสอง
อืม
กับสองอะไรสองเก้าอุ้ยสี่เก้าเก้าสี่
อืม
เก้าเก้าเก้าห้าเออนั่นนะ
อ๋อมันอยู่ ค่ะ
สามเลขสี่เลขนะ เลขเดียวกันนั่นนะ
ไม่ จะไม่รู้เลยเนาะว่าพ่อไม่สบายแสดงว่าไม่สบายมานานแล้วแหละ
มานานแล้ว
แต่ทีนี้ก็เป็นหนักๆก็ประมาณเจ็ดวัน
เจ็ดวันตายเลยสมองสมองอะไรเป็นเลือดตีบว่าเลย
อ๋อก็ไปเลยบัดนี้ โอ้ เส้นเลือดในสมองตีบ
อืม
อืม
ก็ไปเร็วนะเส้นตีบ
ค่ะ
ถ้าหายก็หายพิการแล้ว
จ้ะ ก็ หลายหลายเดือนอยู่เนาะ หลายงวดอยู่เนาะ
อืมไล่งวดละสองสามสี่งวดแล้ววะ
ค่ะที่ไม่ได้มาน่ะ
อืมอะไรมาทั้งมาแต่พร้อมอาจารย์สมจิตตอนนั้นเลยหายเลย
ค่ะ แต่นี้ก็
สองสามสี่งวดแล้ว
อืมสมพ่ออ่าอาจารย์ไม่ได้มา
อืม
พ่อเสียนี่เอง
โอเค
อ๋อทราบข่าวว่าจะบวชด้วย
ก็จะบวช
จะบวชเดือนไหนเนาะค่ะบัดนี้
แล้วก็ว่าบวชเข้าพรรษาเนาะเดือนบวชเดือนเข้าพรรษาหรือบวชเดือนนี้บ่
อืม
เราไม่รู้นะเขา
จะบวชให้พ่อ
บอกให้พ่อ
อืม
ถ้าบวชแล้วต้องบวชแม่เขาบอกนะถึงบวชแต่ก่อนเขาไม่บวชเลย
อ๋อ
เขาไม่ให้บวชเขาก็บวชไปตามบุญนะ
ค่ะ แต่ก็มาในวันนี้งวดนี้ก็เขียนให้เหมือนเดิม
มา อายุ อายุอายุพ่อก็เจ็ดสิบสาม
อายุพ่อเจ็ดสิบสาม
พ่อเจ็ดสิบสาม
แต่แม่ยังอยู่
แม่ยังอยู่
อ๋อพ่อไปก่อนแม่อืม เดี๋ยวไปดู เลขที่อาจารย์ปริศนาเขียนมาไว้ที่กระท่อมเนาะ
อืม
ทุกงวดนะคะที่แต่ก่อน
แต่ว่าหมดที่ผ่านมาก็ว่าเข้า
อ่า เข้าอยู่บ่
อืมเข้าสามตัวเลยว่า
เข้าสามตัว
ไอ้
มันออกห้าศูนย์สี่ใช่ไหมคะ
เออห้าศูนย์สี่
โอ้เข้าสามตัวตรงเลย
อ่า ทำไมเลขเข้าไม่มาไม่ได้มามันไม่ พ่อไม่สบายพ่อก็ตายด้วยก็ว่านะ
โอ้ก็เลยไม่ได้มา
ก็ไม่ได้มา
โอ้เนาะ เข้าสามตัวตรงเลยไอ้ที่หายหายไปไม่ใช่เนาะเพราะว่าพ่อไม่สบายต้องดูแลพ่อ
อืม อืม
แล้วไอ้สามตัวตรงน่ะก็ก็
นั่นแหละ ตาทางนี้ไม่มีโชคอย่างนั้นแหละ
จ้ะ
ก็ไม่ได้มา
ช่วงที่ได้สามตัวก็พ่อเสียชีวิตอีกเนาะ
เออ เออ
เลยไม่ได้มาอีกนะคะโอ้เสียดายมากเลย
ไม่มา นั้นก็มา
ค่ะก็ขอแสดงความเสียใจด้วยแล้วกันเนาะลุงเนาะ
อืม
ค่ะอ่าเรื่อง
ไม่เราธรรมดาเป็นคนเนาะ
จ้ะ
เกิดก็เจ็บแก่เจ็บก็ตายแหละเท่านั้นเอง
จ้ะ ค่ะไม่มีใครอยู่ได้เนาะ
ไม่มีอะไรอยู่ในครองโลกดอก
ค่ะ
นี่ก็ตายทั้งนั้น
จ้ะ อ่ะเดี๋ยวไปดู
เงินเอ่อเงินพันล้านแสนล้านก็ตายคือกัน
ไปดูเลขก่อน ค่ะ
นี่แหละ
เก้าเจ็ดสอง
อืม มันก็ไม่ได้ไล่เลขนะเนี่ยตอนนี้ตอนนี้ก็เขากลับนี่คือเก้าเก้าสี่
ใช่เออมันก็ไม่เยอะเนาะ
นี่ไม่เยอะเลย
วิ่งเก้ากับหก
อืม อันนี้ก็ด้วยด้วยกันเพราะตัวนี้มันเจ็ดมันสอง
สามตัวโอ้สามตัวให้ ชุดตัวกันตัวนี้เก้าเจ็ดสอง
เก้า เก้าอันนี้ก็หกเจ็ดสองกัน
หกเจ็ดสองเก้าเจ็ดสอง
อืมก็เลขด้วยกันนะ
อันนี้สามตัวเนาะ
อืมสามตัวนี่สามตัว
ค่ะเลขเหมือนกันเนี่ย ทีนี้ก็สองตัวก็
อืมสี่เก้าเก้าสี่อืม
สี่เก้าเก้าสี่ห้าเก้าตัวเน้นๆเลยเนี่ยสี่เก้านี่
เออเออ
เน้นสี่เก้า
แล้วตัวนี้มันเก้าหกโมงนี่
วิ่งเก้ากับหก
อืม
อันนี้คือตัววิ่ง
ตรงนี้อันนี้ก็ได้อยู่นี่เก้าหกหกเก้า
จ้ะ ค่ะ
อืมเก้าห้าห้าเก้าเท่านั้นเอง อันนี้ก็เรียกเรียกกันนี่เรียกกัน
ค่ะ
หนึ่งสอง สามเลข
อืม
กลับกลับมันมันจะเยอะ
ก็ไม่เยอะนะลุงเนาะ
เยอะ
ไม่เยอะนะคะมีแค่นี้เองนะคะ ขอให้โชคดีร่ำรวยก็อาจารย์ก็เคยให้เข้ามาเลยเนาะ เคยเข้ามาให้เข้ามาอยู่นะคะ
เรามาเข้าบ่อยอยู่ตอนตอนนั้นมันไม่เข้านะไม่เข้าสองงวดเอง
เข้าบ่อย จ้ะ
ตอนนี้เข้าวะนี่
งวดนี้บ่ไม่รู้เนาะเพราะว่า
ไม่รู้
กองสลากเขาจับทางนู้นแล้วเนาะ <laughs>
<laughs> อาจารย์ไม่ได้ออกมากรอกสลาก
ใช่อาจารย์ไม่ได้ออกมาจากกองสลากนี่ อาจารย์ก็แค่ฝันแค่คำนวณ
อาจารย์ก็ พันแค่คำนวณ
ค่ะให้
ถ้ามันถูกก็ถูกตรงๆเลยแหละ
จ้ะถ้าถูกก็
ถ้าไม่ถูกก็
ถ้า
ยังว่าแหละ
มีถูกก็ต้องมีผิดนะแค่นั้นแหละลุง
อ่าอ่า
เนาะไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะคะ
อืม
แต่ให้ท่านผู้ชมเล่นด้วยความมีสตินะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อันนี้คือตัวเลขของอาจารย์ปริศนานะคะ ที่อยู่ ที่อยู่ไหนนะลุงนะ
ขุขันธ์
ขุขันธ์นะคะ มาส่วนมากแล้ว ทีแรกๆก็ท่านมาท่านก็มาเขียนไว้ที่นี่ประจำเนาะ
อืม มันมาประจำเลย
ยังยังไม่เคยเห็นหน้าแต่ก่อนเนาะ ก็เลยเรียกอาจารย์ปริศนานะคะ พอหลังมาก็เคยเห็นท่านอยู่ประมาณสองครั้งสามครั้งนะคะ ทีนี้ก็ไม่ค่อยได้เห็นอีกนะคะเนี่ย
หายหายหลายงวด
หายหลายงวดเพราะว่าพ่อไม่สบาย
เพิ่งมาเอง หายสามงวดสี่งวดก็มาเองงวดนี้
โอ้อาจจะเป็นสี่ห้าหกงวดอะไรมั้ง
อ่า
เนาะ ก็นานจนลืมแล้วนี่
เอางวดนานแล้ว
นานจนลืม แต่งวดนี้คือ
แล้วก็
อ่าหลังจากที่ทำบุญพ่อเสร็จแล้วเนาะ
อืม
ก็มาให้แนวทางเหมือนเดิมเนาะ ต้องดูแลพ่อดูแลแม่อย่างว่านะคะ ท่านผู้ชม เอฟ ซี นะคะ ก็ยังให้เหมือนเดิมนะคะอาจารย์ปริศนามาเขียนไว้ที่กระท่อมสูงนะคะ
ถูกแล้วตอนนี้
ลุงซื้อหรือยัง ซื้อไว้หรือเปล่า
ยังไม่มีลอตเตอรี่มาเลยหาย
บ่
หายลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ก็หายบ่
ลอตเตอรี่หายมาคนเดียวตอนนั้นเลขยังไม่มาเนาะ
อ๋อ
เลขมาหลังลอตเตอรี่มาก่อน
อ๋อเลขมาหลังลอตเตอรี่มาก่อนอ่าพอเลขมาแล้วลอตเตอรี่ยังไม่มา
อืม มันยังไม่มา
<laughs>
ซื้อมันจะใบสองใบ
อืม
ถ้าได้ก็ไม่ได้ก็ซื้อ
งวดที่ผ่านมาลุงถูกไหมคะเนี่ยได้ไหม
เออไม่ถูกก็ซื้อศูนย์ห้าออกศูนย์สี่
มาดอกศูนย์สี่นั่น โอ้ยเนาะ
ศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์สี่ไม่เอา
นั่น เห็นบ่
เลขออกมันไม่เอาดอกอย่างนี้แหละกำ
ข้าม ข้ามเนาะ
ข้ามกำมันบังไว้เนาะ
ใช่
กำเยอะ กำเยอะแยะ
บุญมีแต่กำบังนะลุง
อ่ากำบังเออ
ถ้าถ้าเรามีบุญมีดวงนะยังไงมันก็ได้เนาะ
เอาไปเลยเออไม่ต้องข้ามไปทำไมไอ้ศูนย์สี่ไปเอาศูนย์ห้า
กับศูนย์สาม
กับศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์สามศูนย์ห้าห้าศูนย์นะ
เออ นั่นแหละ นี่แหละคนที่มันไม่มีดวงไม่มีวาสนาเนาะ ไม่มีบุญอย่างว่าแหละ บุญโชคลาภวาสนายังมาไม่ถึง
อืมยังรออยู่นั่นก็
<laughs> ยังรออยู่
ยังรออยู่รอคิวอยู่
รอคิว
อืม
ถ้ายังรอคิวแล้วจะได้รางวัลใหญ่แน่นอนนะว่าเนาะ
อืมอะไรมันใหญ่
อันใหญ่ตกหล่นทับเลยวันนี้
อ่าได้สิบสองล้านก็สบายเลย
ค่ะ อย่าลืมดูเด้อวันนี้เด้อ
ทำบุญในหลวงปู่
จ้ะ
สักสองสามวัน
เนาะ
อืม
ค่ะ ในคลิปนี้เนาะก็อันนี้ก็เป็นแนวทางของอาลุงอาจารย์ปริศนา
อืม
เรามาไม่เจอนะคะเขียนตัวเลขก็มาไว้ที่กระท่อมสูงก็ต้องพูดคุยแล้วก็สอบถามพูดคุยกับลุงสุทนเจ้าของนานะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ลาลุงไปก่อนจ้า
อืม อ่าสวัสดีคร
สวัสดีจ้า
ั บ